ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายลำดับต่อจากนี้ไปก็ยะขอนำเอาสังโยชนิปการคือเป็นหลักสูตรสำคัญขั้นสุดท้ายในพระพุทธศาสนามาแสดงแก่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งนี้ก็เพราะว่าการศึกษาอย่างอื่น ได้ให้การศึกษามาแล้วตามสมควรหวังว่าคงจะเป็นที่อิ่มสำหรับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทและบรรดาพระโยคาวะจรทั้งหลายแล้วทั้งนี้ก็เหมือนกับหมอผู้ให้ยาตามธรรมดาการให้ยาแก่คนที่เป็นโรคก็จะต้องให้ยาทุกๆอย่างที่มีความจำเป็น เมื่อโรคเป็นมาประเภทใดก็ให้ยาประเภทนั้นเมื่อหายจากไข้หรือว่าอาการไข้ดีขึ้นแล้วหมอก็ให้ยาตัดตอนหมายความว่าเป็นยาตัดรากของโรคไข้จะได้หายเด็ดขาดข้อนี้มีอุปมาชั้นใด เมื่ไดการฟังพระธรรมคําคสั่งสอนพระอ,องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เหมือนกันสําหรับนักปฏิบัติก็ต้องพยายามศึกษาทุกอย่างเพื่อความเข้าใจในเรื่องราวของพระพุทธศาสนา <c oughs> ในการที่จาริยรอนกิเลสให้หมดไปสําหรับเวลานี้อาตมาคิดว่า บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายคงจะมีความเข้าใจในข้อวัดปฏิบัติที่องค์สมเด็จพระรงสวัสดีโสภาสอนมาแล้วําหลับในตอนนี้ก็อยาขอให้ยาตัดรากของโรคคือสังโยชนสิประการคำว่าสังโยชน์แปลว่ากิเลสเป็นเครื่องร้อยรัดใจ ทำให้จิตใจของเราตกอยู่ภายอำน,น่ายของกิเลสตัณหาอุปาทานและอกุศลกรรมใีการที่จะปฏิบัติตนให้เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าก็ต้องรู้จักกฎรู้จักเกณฑ์รู้จกกัจกทางเดินถ้าเราไม่รู้จักกฎไม่รู้จักเกณฑ์ไม่รู้จกกัจกทางเดินเข้าไปสู่จุดตรงผลแห่งการปฏิบัติก็ย่อมมีผลไม่สมบูรณ์ นี่การที่จะปฏิบัติให้มีผลสมบูรณ์ก็ต้องมุ่งความเป็นพระอริยเจ้าไปอันดับต้นแล้วก็มุ่งพระนิพพานไประดับสุดท้ายการจะมุ่งพระนิพพานความเป็นพระอาหารหันตผลบางทีท่านพุทธศาสน,นิกชนอาจจะหนักใจว่าอยู่ๆจะเป็นพระอริยเจ้าได้ยังไทงทำยังไงตึงจะเข้าถึงพระนิพพาน ฉะนั้นจะขอให้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านศึกษาข้อวัดปฏิบัติตามขั้นตามตอนดังต่อไปนี้สำหรับขั้นตอนที่ระยะเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าคืออรหัตผล <c oughs> องสมเด็จพระทศพลจงจัดไตรเทรงจัดไว้เป็นสี่ตอนด้วยกันคือตอนที่หนึ่งอย่างเบาเรียกว่าประโสดาบัน ตอน,น 2, ที่สองกิเลสบางลงาไปนิดเรียกว่าพระสกิทาคามีตอนที่สามจัดว่าเป็นอันดับสำคัญตัดโลภีวิสัยได้เรียกว่าพระอนาคามีตอน,น 4, ตอที่สี่ต่กิเลสทั้งหมดเป็นสมุทเฉตปบาหานเรียกว่าพระอรหันต์สลหรับใจตอนต้นเป็นจริยาที่ปฏิบัติแบบเบา,เบา พอที่บรรดาท่านพุทธบริษัทนันหลายพวกเป็นผู้ใหม่ในพระพุทธศาสนาเจะพึงปฏิบัติได้แต่ด้ว่ความบรรดาท่านทังหลายโปรดสร้างความเข้าใจว่าพระอริยเจ้ามีมีปฏิวเวทาคือตากิเลสได้ไม่เสมอกันอ <c oughs> ย่างระโสนดาบันยังไม่ถือว่าตากิเลสได้เด็ดขาด เป็นแต่เพียงขังกิเลสเข้าไว้เหมือนกับเราจับเสือเข้ามาขังมาในกรงเสือยังมีกำลังทุกอย่างพอที่จะกัดคนได้พอที่ทำร้ายคนได้แต่ว่าเสือไม่สามารถออกจากกรงได้ความดุร้ายของเสือยังไม่อยู่ข้อนี้มีป,มรประมาณั้่นใดพระสดาบันก็เหมือนกัน ยังมีความรักในเพศยังมีความโลภคือความอยากรวยยังมีความโกรธยังมีความหลงตามที่ตั้งเขียนกันไปบอกว่ามีความรักความโลภความโกรธความหลงเบาลงแต่สำหรับจิตใจก็จะมายังถือว่าไม่เบาเป็นแต่เพียงขังเสือไว้ในกรงหรือขังกิเลสไว้ในกรงเท่านั้น ทั้งนี้คืเพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าพระโสดาบันดูตัวอย่างท่านนาธิบินิกาเส <c oughs> รษฐีเพราะว่านางวิสาขามหาอุบาสิกานางวิสาขามหาอุบาสิกานี่เป็นพระโสดาบันตั้งแต่อายุเจ็ดขวบอายุเพียงเจ็ดปีได้พบองค์สมเด็จพระจินส์สีบรมศาสตร์สนาสัมมาสัมพุทธเจ้า นางฟังเทศจบเดียวได้ประสูดาบันแล้วต่อมาเมื่ออายุ16ปีนางก็แต่งงานและมีบุตยี่สิบคนแล้วก็มีเครื่องประดับประดาที่เครื่องเรียกว่าเครื่องมหาาดาประสาทราคาถึง16โกกดยังมีการทำไร่เท่นนาทำมาหากินเป็นปกติ นี่เราจะเห็นว่าพระโสดาบันยังมีอะไรทุกอย่างอย่างคนธรรมดาและทำไมจึงเรียกันว่าประโสดาบันเป็นพระโสดาคือเป็นพระอริยเจ้าได้อย่างไงฟังกันต่อไปที่บอกไปอย่างนี้ก็เพื่อความเบาใจของมรรดาท่านทุตธบริษัทเพื่อความเป็นพระโสดาบันไม่ใช่สิ่งเกินวีสัยสำหรับที่เราจะทำได้ มันดูสังโยทช์ี่พระโสดาบันตัดคือหนึ่งสก,กายิทิฐิประโสดาบันตัดได้เพียงเบาๆเพียงแค่รู้ตัวว่าจะตายเท่านั้นมีความรู้สึกอยู่เสมอยังไงยังไงเราก็ตายแน่ชีวิตของเราไม่สามารถจะทรงอยู่ตลอดการตลอดสมัยได้ พระโสดาบันมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราแก่ลงไปทุกวันทุกวันแล้วก็มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าร่างกายของเรามีความทุดโทมมันจะมีความป่วยไข้ไม่สบายเป็นปกตินี่เป็นความรู้สึกของพระโสดาบันในขั้นสกายทิฐิยังไม่ถึงกับตัดเด็กขาด ตามมีองค์สมเด็จพระบรมโรคแกนาศทรงแนะนำว่าท่านหลายจงเจริญมรณานุสติไว้เสมอให้รู้ตัวว่าเราจะต้องตายนี่มารู้ตัวว่าจะต้องตายแล้วพระโสดาบันมีความเชื่อในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าไม่สงสัย อันนี้เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าถ้าเราตายแล้วจากความเป็นคนถ้ากิเลสหรือว,ว่าสิ่งที่เป็นอกุศลมันยังมีอยู่เราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะอันนี้อาการเวียนไปเวียนมานี่มันไม่แน่ถ้า,ากุศลนําไปก็ไปสู่แดนของความสุขถ้าอากุศลนําไปก็ไปสู่แดนของความทุกข์ ที่นั้นเบโสดดาบันจึงเลือกทางเฉพาะทางเดียวคือทางของด้านกุศลโดยเฉพาะยึกว่าไม่สงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาตามเหตุตามผลหลังจากนั้นแล้วคนที่จะเป็นบโสดาบันก็ต้องหาทางเลือก ว่าการตายแล้วเราจะต้องไปนรกบ้างเกิดเป็นเปรตบ้างเนสุรกรยบ้างเป็นสัตว์เลี้ชานบ้างื่าเป็นมนุษย์บ้างเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างถ้ายังไม่หมดกิเลสนี่การเกิดมันยังมีอยู่ถ้าก็สแสวงหาที่เกิดที่ดีถ้าที่จะพึงหาได อย่างน้อยดีสุดเราก็จะเกิดเป็นคนประเภทชนิดจำกัดการเกิดจะไม่ยอมเกิดประเภทที่เรียกว่านับชาติกันไม่ถวนเพราะว่าประโซนดาบันมีกระบวนการเกิดจุดสามแบบเพราะว่าเป็นเบร์โซนดาบันขั้นจิตหยาบที่เรียกกันว่าสตักขะตรง อย่างนี้ต้องเกิดเป็นมนุษย์อีกเจ็ดชาติแต่การเกิดเป็นสัตว์นรกเปลือแต่ส่วกายและเด็สเดียฉาน,าาน,าานาไม่มีจะเกิดในช่วงเทวดาหรือพรหมหรือมนุษย์เท่านั้นแต่ว่าต้องเกิดเป็นมนุษย์อีกเจ็ดชาติจึงจะถึงอรหัตผล <c oughs> ถ้ามีอารมใจอย่างกลางก็จะเกิดอีกสามชาติถ้ามีอารมใจอย่างเข้มก็จะเกิดอีกชาติเดียว นี่ทำยังไงปะโสนดาบันก็มีทางทางเดียวคือตัดอบายภูมิเสียจะไม่พยายามให้ตรงตนต้องตกตรงไปสู่อบายภูมิคือเกิดเป็นสัตว์นรกเกิดแปนสุรกายเป็นเปรตเป็นสัตว์เดรัจฉาันถ้าอยากเป็นมนุษย์ก็ต้องอยู่ในเกณฑ์ดีปกคนผู้อยากเป็นปะโสนดาบัน ได้เลือกทุนทางจุดหนึ่งเป็นทางที่กำจัดอาบายภูมิทั้งสี่ประการนั่นก็คือรักษาศีลให้บริสุทธิมมท์มีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระสงฆ์อย่างจริงจัง มื่อมีความเคารพในพระรตนตรัยอย่างจริงจังแล้วก็พยายามตั้งใจรักษาศีลให้บริสุทธิ์ไม่ยอมเป็นผู้บกพร่องในศีลโดยเฉพาะอย่างยิ่งคราวาัตมีศีลห้าบริสุทธิ์สำหรับพิสมันเนนมีศีลสิบบริสุทธิ์พระบิสุมีศีลสองรอยี่สิบเจ็ดบริสุทธิ์ มีอารมณ์จิตยักยังถ้าจะถามว่าพระโสดาบันยังมีความรักไหมก็ต้องตอบว่าพระโสดาบันมีความรักในเพศยังมีการแต่งงานแต่ว่าความรักของพระโสดาบันอยู่ในขอบเขตคำว่าขอบเขตหมายถึงว่าขอบเขตของความรักไม่นอกใจคนรัก ไม่ทำการเมสุมิชาจาร์เพราะเกรงว่าจะขาดศินนิพาสโสดาบันยังมีความโลภไหมก็เห็นเจะต้องตอบว่าพระโสดาบันยังต้องการความร่ำรวยเจะตอบว่ามีความโลภมันก็ไม่ชัดแล้อว่าจะตอบว่าไม่โลภเลยมันก็ไม่ชัดเพราะยังอยากรวยอยู่ แต่ว่าความร่ำรวยของพระโสดาบันไม่ผิดศีลคือไม่คดไม่โกงไม่ยือ้อไม่อย่งทรัพย์สินของบุคคลอื่นได้มาโดยไม่ชอบธรรมอันนี้เป็นอารมณ์ของพระโสดาบันถามว่าพระโสดาบันยังมีความโกรธไหมก็ต้องตอบว่าพระโสดาบันยังมีความโกรธ ต้วาความโกรธงพระโสนดาวันนี้มันยังคึกคักคึคกค,คักอยู่ในใจเ้เคยกล่าวมาแล้วในตอนต้นมาจับเสือขังกรงเขาไว้โกรธแต่ว่าไม่ทําอันตรายให้แก่บุคคลอื่นไม่รับความเดือดร้อนความไม่พอใจมีอยู่แต่การลงมือกระทำวามเดือดร้อนแก่บุคคลอื่นไม่มีนี่เป็นจริยาของะโสนดาวัน ถ้าจะถามว่าประโสดาบันยังมีความหลงไหมก็ต้องตอบว่าประโสดาบันยังมีความหลงก็ยังมีความหลงในการมีคู่ตัวผัวเมียคนถ้ายังรักยังแต่งงานอยู่ก็ต้องถือว่ามีความหลงโดยความหลงของประโสดาบันก็ยังมีขอบเขตไม่เลยอำนาจของศีล คือไม่ทำลายศินเต่โซนดาบันมีความโกรธความโกรธจะเกิดขึ้นมาได้กับเพราะอำนาจของความหลงท่าน,นี้ความโกรธมีขึ้นมาได้ก็อยู่ในขอบเขตของศินได้แต่โกรธอย่างเดียวไม่ทำลายใครเต่โซนดาบันยังมีความอยากร่ำรวยก็จะถือว่าหลงไม่กัน พอทรัพย์สมบัติทั้งหลายนำไปไม่ได้เวลาตายแต่ก็ถือว่ายังมีความจําเป็นที่จะต้องกินที่จะต้องใช้ก็เลยยังถือว่ายังมีความหลงแต่ว่าหลงอยู่ในขอบเขตของศีลไม่คดไม่โกงใครนี่เรียกว่าหลงเหมือนกันแต่ว่าหลงสั้นไม่หลงยาว <c oughs> นี่ถ้าเราจะมองดูหน้าคุณพระโสดาบันในจริยาของพระโสดาบันแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัทจะเห็นว่าไม่มีอะไรหนักถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทอั่าหลายมีกําลังใจสักนิดหนึ่งพยายามรลกาสาอารมณ์สมาธิตามที่เคยปฏิบัติมาและพยายามแก้ไขอารมณ์ของสมาธิ ว่าที่สมาธิของเราทรงตัวอยู่ไม่ได้เพราะอะไรเพราะหนึ่งราคะใจจิตรักสวยรักงามเกินไปจนทั้งีอารมณ์ฟุ้งซ่านทนไม่ไหวถ้าไม่ได้ของจิิงนั้นมาเป็นของทนอย่างนี้ก็แก่อารณมฟุ้งซ่านอันนั้นเส่นด้วยการเจริญกายกาตตานุนาสติกรรมฐานนาสสุปกรรมฐาน ริงแค่ยับยั้งความต้องการไว้ตามสมควรถ้าจิตของเราเป็นโทสาจจริตชอบโกรธชอบพยาบาทก็ยับยั้งอารมณ์นั้นขึ้นได้ด้วยำ่ายขขงเมตตากูมีหันสีถ้าหาวจ่จิตของบรรดาท่านพุทธบริษัทมีความรู้สึกตัดสินใจไม่ตกลงที่เรียกว่าโมหจริตไม่ตกไม่ตกจริต ชอบคิดอยู่เสมอไม่แน่ใจในทุกสิ่งทุกอย่างเราก็พยายามระง,งับอาการนั้นด้วยด้วยอนาปานุสติกรรมฐานแ่นจิตของบรรดาบรรดาท่านพุทธบริษัทมีความเชื่อมั่นในองค์พระตนไัรองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมสาสันดาหก็ทรงแนะนำให้ใช้พุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติ จาคานุสติเสและอสีลานุสติเทวตานุสติเป็นเครื่องประครับประคองใจถ้ากำลังใจก็มันดาท่านพุทธบริษัทแ์เป็นหลายมีความปลอดโปร่งมีความฉเฉลียวฉลาดองค์สมเด็จพระบรมมรรลก,กันนาก็ให้เจริญอมรณามน,นุสติกรรมฐา,านหรือว่าอาหารเรบริกูดัญญาจตุธาตุฐานสี อุปสมานุสติจะนึกนถ,ถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์นี่เป็นการบังคับไม่จิตของเราฟุง้งซ่านมากเกินไปให้ทรงกำลังใจอยู่โดยเฉพาะและหลังจากนั้นเมื่อกำลังใจทรงดีแล้วองค์สมเด็จพระบพิตรแล้วก็ให้พิจารณาโลกไว้เต็มบริวามทุกข์ทุกในอริยสัต คิดว่าชาติที่ทุกข์คความเกิดมันเป็นทุกข์เมื่อเกิดมาต้องเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องหน่วยยากพัฒนการงานต่างๆต้องมีความทุกข์เพราะการกระทกกบกระทั่งกับอารมณ์ที่เราไม่พอใจและมีความป่วยไข้ไม่สบายมีความตายเป็นที่สุดจะต้องทัดแารจากของและของชอบใจ นี่ถ้าเราเกาะมันเกินไปอารมณ์ใจมันก็จะมีความทุกข์เราก็พยายามวางอารมณ์เสียหาเหตุหาผลว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นของธรรมดาเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ต้องแก่เกิดขึ้นมาแล้วมันก็ต้องป่วย เกิดขึ้นมาแล้วมันก็จะต้องรับภาระในเรื่องของตัวเองในเรื่องของครอบครัว <c oughs> เกิดขึ้นมาแล้วก็จะต้องก,กระทบกระทั่งอารมณ์ที่ชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้างยอมรับนับถือว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นของธรรมดาที่เราจะปฏิเสธไม่ได้ <c oughs> และพยายามทำใจให้สบายมีความรู้สึกเป็นสุข หรือว่าธรรมดาไม่เกิดมาอย่างนี้เราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้เราก็มีหลีกแล้วก็ไม่เลี่ยงเรายอมสู้มันแต่การที่เราจะสู้นั้นเราก็จะส่องสู้ด้วยการยอมรับนับถือกฎของความเป็นจริงว่าถ้าหากว่าเราเขืนดิ้นรนไปตามอาการอย่างนั้น เราถ้าเยอทีายานในความรักไม่มีขอบเขตเราก็ต้องตกอบายภูมิเรื่องของความรักเป็นปัจจัยให้มีความทุกข์รักมากทุกมากรักน้อยทุกน้อยถ้าหากว่าเราไม่รักอะไรเลยเราก็ไม่มีความทุกข์ทางนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทศึกษากันมามากแล้วขอพูดแต่โดยย่อ นี่ความโกรธเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ถ้าเราไปคิดจะฆ่าเขาคิดจะตีเขาจิตใจของเราก็ไม่มีความสุขความทุกข์ความดิ้นรนมันย่อมมันเกิดขึ้นกับจิตความไม่สบายกายไม่สบายใจ,ม,ม,ยใจมันก็เกิดขึ้นอยากจะฆ่าเขาอยากจะทำร้ายเขาก็ต้องนอนวางแผน คนดีเขาจะถูกทำร้ายยังไม่ถึงอยังไม่มีความทุกข์อะไรเลยเราเองเป็นผู้มีความทุกข์กินไม่ได้นอนไม่หลับนี่มันไม่ดีก็หาทางตัดมันไปอันน่าความหลงว่าร่างกายเหล่านี้มันจะอยู่ได้ตลอดการตลอดสมัยหรือว่าทรัพย์สินนั่นหลายที่มีอยู่มันจะอยู่กับเราตลอดไปอันน่าความหลงอย่างนี้เราก็โยนทิ้งมันไปเสีย ยอมรับนัือหรือว่ายอมเอาบคุคคลอื่นเป็นตัวอย่างชาาบ้านที่ก็เกิดมาพร้อมเราบ้างเกิดก่อนเราบ้างเกิดที่หลังเราบ้างที่ก็ตายให้เราดูเราเห็นได้อย่างเราก็เห็นแล้วนี่ว่าเขาตายให้เราดูแล้วก็หที่เขาตายนะทรัพย์สินทั้งหลายหรือว่าคนที่เขารักเขาพาไปได้ด้วยหรือเปล่า ก็เป็นอันว่าไม่มีใครเขา,าพาดไปได้เลยแม้แต่ร่างกายอเป็นที่รักยิ่งก็บลอยให้ทับผมพื้นแผ่นดินลงไปที่น้่นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันไม่เป็นปัจจัยที่จะติดตามเราไปในชาตินา้าแต่อะไัน้วที่จะตามเราไปคือกรรมที่เป็นกุศลและกุศลเท่านั้น นั่นเราในฐานะที่เป็นสาวกขระองค์สมเด็จพืะอสรงทันบรมไสศาันาสัมมาสัมพทุทธเจ้าเราก็ต้องเลือกทางเดินเอาเพราะเรารู้จักทางเดินทางเดินที่เราจะเดินนั่นก็คือเลือกทางตัดอบายภูมิทั้งสี่ประการตัดความเป็นสัตว์นรก แต่ความเป็นเปรตแปลุรากายเป็นส,นสตนาาิอิจฉานถ้าจะเกิดเป็นคนเราก็จะเป็นคนแบบประเภทจำกัดการอย่างเลวที่สุดเราจะเกิดอีเจ็ชาติถึงพระนิพพานอย่างกลางเราจะเกิดอีสามชาติถึงพระนิพพานอย่างดีที่สุดเราจะเกิดอีกชาติเรียวถึงพระนิพพาน แ้วเราก็จะทำยังไงมันถึงจะถึงพระนิพพานเราก็มานั่งพิจารณาถึงความตายที่มันจะปรากฏถึงความเสื่อมโทรมในวัตถุและสิ่งที่มีชีวิตที่มันปรากฏดิ่บนโลกนี้เต็มไปด้วยอนิจจังหาความที่ยงไม่ได้หาอะไรทรงตัวไม่ได้เลย คนเกิดมาแล้วก็แก่แล้วก็ตายทรัพย์สินทั้งหลายเกิดมาแล้วมเมื่องก็มันก็มีการสลายตัวไปในที่สุดเข้าของต่างๆที่เป็นวัตถุเป็นของใหม่แล้วก็กลายเป็นของเก่าในที่สุดมันก็พังมันก็สลายตัวนี่เราจะเอะาไราเป็นจุดยืนก็ต้องแสวงหาจุดยืนหาสิ่งที่ทรงตัวคือความดีของพระรัตนตรยัย มีความเชื่อในความดีของพระพุทธเจา้าเชื่อในความดีของพระธรรมเชื่อในความดีของพระสงฆ์ที่เขาเรียกกันว่ามั่นในคำในวรรตนตรัยทั้งสามรายการที่ตามนีกล่าวกันว่าพุทธังสระนังกัจฉามิข้าปเจ้าขอถึงเสี้งพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งธรรมังสรนังกัจฉามิข้าปเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังขังสระนังกัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระสงค์เป็นที่พึ่งในเมื่อเราเกล่าววางอย่างนี้แล้วพระก็บวกปานาธิปาตาเวเป็นต้นหมายความว่าเราเคารพในพระพุทธธรรมประสงค์จริงๆประกาศขอยอมรับนับถือพระก็ให้สิ่งที่เรานำไปปฏิบัติถ้าเราไหว้ท่านก็ให้สินห้าประการสมณเนรนให้สินสิบ ระให้ศีลสองร้อยี่สิบเจ็ดเมื่อเรารักษาศีลริสุทธิ์เมื่อไรขณะนั้นช่อว่าเรามีความเคารพในพระรัตนตรัยอย่างจริงจังแต่ขณะใดที่เรายังไม่ปฏิบัติในศีลให้ครบถ้วนไม่ได้ในขณนะนั้นแสนแดงว่าเรายังไม่มีความเคารพในพระรัตนตรัยทั้งนี้เพราออะไรก็ว่าเรายอมรับนับถือในท่านท่านให้รักษาศีล และลงท้ายท่านบอกว่าสีเลนะสุขติยันติถ้าเธอมีศีลโมริสุดย่อมไปสู่สุคติโลกสวรรค์สีเลนโะโพกสัมทาศีลจะเป็นปัจจัยให้เธอมีพวกสมบัติมากสีเลนะนิปติยันติศีลเป็นปัจจัยให้เข้าสู่พระนิพพานนี่คนเดียเป็นบระโสนาบันได้ก็มีอารมณ์อยู่ตอนหนึ่ง ที่เรียกันว่าเข้าสู่โคตรภูรยานหรือความเป็นบสุนดาบันเมื่อพิจารณาร่งารงกายเป็นของธรรมดาที่เรียกว่าสังขารุปเปขายานเพื่อวางเฉยต่ออารมณ์ต่างๆที่เป็นโลกธรรมที่มันเกิดขึ้นมาแล้วถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีจิตดิ้นรนร่างกายป่วยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาโทนินทาว่าร้ายถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ทรัพยินจะต้องหมดไปเพื่อเหตุใดเหตุหนึ่งถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาจิตใจไม่หวั่นไหวแม้แต่ร่างกายจะตายถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาถือว่าของธรรมดามันจะต้องตายอย่างนี้เรียกว่าสังขาโรเปขาญาณเมื่อจิตเข้าถึงสังขาโรเปขาญาณแล้วตอนนั้นมีอารมณ์ใจรักพระนิพพานเป็นอารมณ์มีความต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน การเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเทวันดาก็ดีพรหมคนดีเราไม่รักแต่ถ้าว่าถ้ายังจะไปนิพพานไม่ได้มันจะไปพักแค่มนุษย์แค่เทวดาหและแค่พรหมเราก็พอใจแต่เนื้อแท้ของกำลังใจจริงๆแล้วต้องการจะพบะเพระ้านิพพานนี่เะบันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านอารมณ์ของพระโสดาบันที่แท้จริงก็คือรักษาสินห้าบริสุทธิ์ เคารพในพระพุทธธรรมประสองค์อย่างเคร่งครัดแล้วก็มีจิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์เพียงเท่านี้ก็เชื่อว่าเราได้เป็นพระอริยะเบื้องต้นคือประสงณาบันเป็นปัจจัยตัดบาบายภูมิทั้งสีได้คือไม่ต้องไปเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตนาสุรกายเป็นสติชนันเห็นว่าไม่นอดเหนือจากกาลังสติปัญญาและความสามารถของบรรดาท่างพุทธบริษัททั้งหลายโดยทนนาน อะไรสำหรับวันนี้เวลาที่จะพูดสมบูแล้วก็จะขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์ทพัฒนาะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบันดาท่านพุทธศาสน,นิกนชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี